อัปเดตสถานการณ์ทองคำนะฮะวันนี้นะครับ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดณเวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีนะครับโดยที่วันนี้นะครับทองคำแท่งยังสามารถบวกได้อย่างต่อเนื่องนะโดยที่ขึ้นมาอีกบาทละสามร้อยบาทฮะทำให้ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไทยทองจะมาอธิบายให้ฟังนะสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเชิญฟังได้เลยฮะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะราคาทองคำปรับตัวค่อนข้างผันผวนนะแล้วก็ขึ้นได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าตอนช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยมีอยู่แวบหนึ่งเหมือนกันนะที่ราคาทองคำเนี่ยลงไปเร็วๆแป๊บหนึ่งนะเสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นก็กลับขึ้นมาใหม่ฮะแต่ว่าพอถึงช่วงช่วงค่ำๆนะที่ที่ประเทศไทยนะพอไปเปิดตลาดที่อเมริกานะราคาทองคำก็หลุดระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะยังดีที่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับจนถึงสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะปิดบวกขึ้นไปได้ฮะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะค่อยๆมาไล่เรียงกันเลยนะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดนิวยอร์กนะช่วงต่ำสุดอยู่ที่ สี่พันกับเก้าสิบ ดอลลาร์นะส่วนช่วงสูงสุดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะก็ต้องบอกว่า ตัวราคาทองเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแต่ละวันนี่ค่อนข้างที่จะผันผวนมากเลยสังเกตได้เลยว่าเขาเรียกว่าผันผวนในระดับแบบเอ่อเกือบร้อยดอลลาร์เลยนะก็แปลว่าต้องติดตามให้อย่างใกล้ชิดเลยนะว่าใครจะซื้อจะขายช่วงนี้นี่ต้องดูให้ดีเลยเพราะว่าโอ้โหขึ้นลงเร็วเหลือเกินนะอย่างไรก็ดีนะพอเปิดตลาดมาเช้านี้ที่ฝั่งเอเชียเนี่ยราคาทองสามารถที่จะยกตัวขึ้นมาได้นะโดยที่ช่วงเช้าเอเชียวันนี้เนี่ยเช้านี้ลงไปต่ำสุด สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ส่วนช่วงสูงสุดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฮะที่เอาราคานี้มาพูดเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะแปลว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยสามารถที่จะผ่านช่วง สี่พันหนึ่งร้อย ขึ้นมาได้นะแล้วก็เขาเรียกว่าผ่านช่วงอันตรายนะว่าจะหลุดไม่หลุดเพราะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยหลายช่วงนะหลุดหลุด สี่พันหนึ่งร้อย ลงไปหลายทีนะแต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้แล้วนะยกตัวขึ้นมาได้แล้วโดยที่ตอนนี้หากไปดู real time เนี่ยตัวราคาทองจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ต้องบอกว่าอยู่ในโซนสูงเลยนะก็เรียกว่าทะลุแนวแนวต้านขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะเออก็แปลว่าผ่านแนวต้านขึ้นมาได้แล้วแนวรับเนี่ยยกขึ้นมาได้แล้วนะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเหมือนกับว่าราคาขึ้นมานะอย่างเมื่อคืนนี้ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทำไมตัวราคาทองขึ้นมาแค่สามร้อยบาทนะเออเหมือนขึ้นน้อยเพราะอะไรเพราะว่าตัวค่าเงินบาทนั่นเองนะต้องบอกว่าค่าเงินบาทแข็งค่ามากขึ้นนะถ้ามาดู real time ตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์ฮะเออก็คือราคาทองเนี่ย ขึ้นนะขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าค่าเงินบาทนะแข็งเล็กน้อยก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยถ้าเทียบกับ spot แล้วเนี่ย spot gold ทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นน้อยกว่าทั่วโลกไปหน่อยนึงนะอ่ะแต่ถ้าถามว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมราคาทองที่ดูเหมือนกับว่าโอ้โหขึ้นมาเร็วนะและแถมตอนนี้เนี่ย ยังมาขึ้นได้อีกเหมือนทำท่าเหมือนจะขึ้นอีกเพราะอะไรฮะเพราะมันมีข่าวออกมาครับเมื่อคืนนี้นะ ท่านประธานเฟดนะเจอโรมพาเวลได้ส่งสัญญาณในการที่จะยุติขนาด ลดการลดลดงบดุลนะหรือว่าการทำ คิว ที นั่นเอง คิว ที เนี่ยตัว T เนี่ยย่อมาจากตัว tightening ก็คือลดขนาดงบดุลนะเวลาที่เขา tightening งบดุลเนี่ยหรือว่าลดขนาดงบดุลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณเงินดอลลาร์เนี่ยจะถูกดึงออกจากระบบอ่านะให้มีน้อยลงนะฮะเวลาเขาทำ คิว อี เนี่ย E คือให้มีเงินอยู่ในระบบการเงินเนี่ยมากขึ้นอ่ะคราวนี้เนี่ยพอเขาบอกเขาจะเขาจะลดหรือว่าจะยุติการทำ คิว ที นะก็คือยุติการทำ tightening หรือว่ายุติ การลดปริมาณเงินในระบบก็แปลว่าจะมีเงินดอลลาร์อยู่ในระบบเนี่ยมากขึ้นนั่นเองอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อมีเงินในในในระบบมากขึ้นเนี่ยก็ไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลดีต่อราคาทองนะพอเงินมันล้นระบบมันก็ต้องไปหาที่ลงอะไรทำนองเนี้ยนะก็จะมาลงที่ทองแบบนี้เป็นต้นทำนองเนี้ยนะ ต่อไปนี้ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวปริมาณเงินดอลลาร์เนี่ยจะมีสภาพคล่องที่มากขึ้นแล้วก็เพียงพอเพื่อที่จะไม่ให้ขัดขวางการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเองนะซึ่งก็เป็นปัจจัยอ้อมนะที่ทำให้สหรัฐเนี่ยเกิดภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะสามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้นั่นเองนะอ่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลดีต่อราคาทองนะพอเขาบอกว่าเขาจะลดการทำ คิว ที นะฮะเอออันเนี้ยก็เลยเป็นผลบวกทำให้ตัวราคาทองเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้เพราะนั้นเราก็ต้องไปตามต่อว่าเขาจะลดมากน้อยขนาดไหนหรือจะยุติเลยผมว่าก็คงจะไม่อาจจะไม่ถึงกับยุติ อาจจะไม่ถึงกับขนาดยุติหรอกอาจจะค่อยๆลดหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องไปตามดูนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะถ้าว่ามาดูตัวแนวรับแนวต้านของตัวราคาทองคำนะฮะเนี่ยต้องบอกว่า ขึ้นมาเร็วมากนะเพราะนั้นแนวต้านสั้นๆเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แนวต้านถัดไปเนี่ย สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยสามสิบ ฮะส่วนตัวแนวรับก็คือแนวรับที่เราผ่านขึ้นมาเมื่อคืนนี้แล้วที่อธิบายไปให้ฟังนะเพราะนั้นแนวรับก็จะอยู่ที่แนวรับแรกเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ แนวรับถัดไป สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ นะก็หวังว่าตัวราคาทองเหมือนจะยกตัวขึ้นมาได้แล้วนะก็ต้องดูว่าเดี๋ยวจะแกว่งไปในทิศทางไหนต่อนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าโหแกว่งแรงแกว่งเยอะนะแล้วก็ ผันผวนค่อนข้างมากนะก็ต้องติดตามกันให้ดีนะฮะส่วนตัวทองคำในประเทศนะแนวต้านต้องบอกว่าอยู่ที่ ห้าหมื่น หกหมื่นห้าพัน นะแล้วก็แนวรับอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ก็กว้างๆประมาณนี้เลยนะฮะก็ตามดูกันต่อไปฮะว่าตัวราคาทองคำจะเป็นยังไงฮะช่วงนี้มันแหมมีข่าวก็หลายอย่างเหลือเกินใช่ไหมไหนจะมีมีเรื่องภาษีการค้านะโอ้โหลามปามไปถึงทั้งตอนแรกทั้งจีนกับอเมริกาตอนนี้เริ่มลามไปที่เกาหลีใช่ไหมฮะโอ้โหก็ไหนจะมีเรื่องไอ้ที่รัฐบาลอเมริกาเขาชัตดาวน์ก็ยังอยู่นะที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไปตอนนี้มีพนักงานที่เขาไม่ได้รับเงินเดือนเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเข้าไปแล้วนะซึ่งการที่มีพนักงานไม่ได้รับเงินเดือนหรือไม่เขาเรียกว่ายุติเอ่อเขาเรียกว่า ยกเว้นการจ้างงานชั่วคราวอะไรทำนองเนี้ยก็จะไปส่งผลผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจสหรัฐทำให้เจริญเติบโตน้อยลงด้วยโอ้โหตอนนี้กลายว่ามีเรื่องปั่นป่วนเนี่ยหลายเรื่องนะก็เลยเขาเรียกว่า เกิดภาวะ Risk-off Risk-off ก็คือลดการถือสินทรัพย์เสี่ยงจะมาถือสินทรัพย์ปลอดภัยที่เป็น safe haven อย่างตัวทองคำนั่นเองนะในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเม็ดเงินก็เลยไหลเข้ามาเวลาที่โลกปั่นป่วนแบบนี้นั่นแหละฮะก็ติดตามดูกันต่อไปนะซึ่งแน่นอนว่าเบิร์ดไหทองมีข่าวอะไรเกี่ยวเรื่องทองคำจะรีบเอามารายงานทันทีเลยใครไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไหทองใครติดตามอยู่แล้วนะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจให้เบิร์ดไหทองว่าทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างนะแล้วก็ราคาทองขึ้นมาเร็วและแรงแบบนี้คิดกันยังไงนะวางแผนกันยังไงบอกหน่อยครับรอซื้อรอขายนะใครขึ้นใครบอกว่าถือมานานแล้วเนี่ยตอนนี้รอขายอย่างเดียวก็บอกหน่อยหรือใครบอกว่าช่วยย่อลงมาให้หน่อยรออยากจะไปเข้าไปช้อนเนี่ยเออก็คอมเมนต์บอกหน่อยเชื่อไหมครับผมเมื่อวานนี้เบิร์ดไหทองเข้าไปสำรวจตามร้านทองหลายเจ้านะเออคลิปที่แล้วเมื่อคืนนี้ก็เล่าไปแล้วแต่อยากเล่าอีกนะเออเชื่อไหมฮะว่าราคาทองขึ้นมาแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าเจอคนนี่แห่กันไปซื้อทองแท่งนะซื้อเยอะขนาดไหนซื้อจนทองแท่งหมดร้านนะฮะคิดดูแล้วกันนะโอ้โหไม่มีทองขายอ่ะอีกร้านหนึ่งเขาบอกว่าไงรู้ไหมถ้าจะซื้อเนี่ยเขาขอค่าตัดทองสามร้อย ห้าร้อยบาทละสามร้อย ห้าร้อยคืออะไรครับค่าตัดทองแต่แรกก็งงว่าเอาทองแท่งแท่งใหญ่ๆมาตัดเป็นแท่งเล็กๆแล้วคิดค่าตัดสามร้อยเหรอบอกไม่ใช่คือทองแท่งอ่ะมันหมดต้องไปตัดซื้อมาจากร้านอื่นแล้วขอขอค่าตัดคือขอค่าไปตัดราคาซื้อมาจากร้านอื่นแล้วขอบวกกำไรเล็กๆน้อยๆสามร้อย ห้าร้อยโอ้โหทองขึ้นแบบนี้อย่าคิดว่าคนไม่ซื้อนะฮะซื้อจนร้านทองทองหมดนะฮะเนี่ยเออนะไม่รู้เป็นกันเยอะหรือเปล่านะก็ใครไปเจอเหตุการณ์แบบไหนมามาเล่าให้ฟังหน่อยนะ ส่วนใครมีตั๋วจำนำทองนะตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าขายตั๋วจำนำกับเบิร์ดไหทองได้เงินดีมากๆเลยปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำนะใครที่มีตั๋วจำนำแต่ไม่มีเงินใช้อยากมีเงินใช้นะขายตั๋วจำนำกับเบิร์ดไหทองได้เลยนะรับซื้อตั๋วจำนำทองนะเพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะครับประเมินราคาฟรีแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าโรงรับจำนำนะรับรองว่าไถ่ถอนออกมาเสร็จแล้วรับเงินส่วนต่างหน้าโรงทันทีตอนนี้ได้กันเยอะมากเลยนะตั๋วใครเคยฝากไว้บาทละ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะเอามาตัดขายกับเบิร์ดไถ่ทองตอนนี้ได้เงินกันบาทหนึ่งหมื่นสองหมื่นบาทเอาไปใช้สบายใจเลยส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทได้ทุกช่องทางเลยนะฮะรับรองว่าได้เงินสดจริงรีวิวแน่นนะฮะไปดูได้เลยรีวิวนี่มีทุกวันมีกันจนลงไม่ทันเลยขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ